สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ เขามีอะไรกันโฮ โอ้เดี๋ยวเราไปดูนะคะโอ้โห ยูทูบเบอร์พากันจับปลา โอ้โหปลามาจากไหน โอ้โหเดี๋ยวไปดูก่อน โอ้โห
จับปลาควันกันแล้วฮะจับปลาบืนแล้วบ่เนี่ย
อุ้ยไหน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 ปลา ไหน ไหนไหน
นึกว่าพากันทำอะไร
โอ้โห
นึกว่าผู้ใดอันจมน้ำ
น้องเมย์ก็บอกพี่แอนปลาปลาปลาโอ้เราก็รีบจับปลากัน
อืม
ไม่ เราดักอยู่ตรงนู้นน้องเมย์ดักอยู่ตรงนี้ไง
โอ้
คืนนี้นายโบที่ต้องออกมา
ไปเราไปดูดีกว่าว่าได้ปลาตัวใหญ่ไหม นี่ ไหนเหรอ
จับดูครับจับดูได้
โอ้ เดี๋ยว โอ้นี่ไง นี่ไงโอ้ปลา โอ้แสดงว่ามันขึ้นมานะคะกับน้ำไหลนะคะ
ชนครับ
นี่นะคะก็
ตัวตัวใหญ่มาก
ปลาช่อน
ทำไมจะกินหมดเลย
โอ้ยกินไม่หมดแน่เลยแบบนี้
โอ้ยปนสนามไม่ไหลครับผม ต้มปนสนามไม่ไหล ยิ้มบัด
ไปปล่อยเด้อ
ใส่น้ำสักสามขัน
เออใช่
เออไหลไหลแล้วก็ไม่เป็นไร
แต่ว่า ถ้าถ้าสมมติว่าเราไม่อยากให้ปลาหนีออกจากสระเราเอาผ้าเขียวไปกักตรงนั้นไว้
ก่อกองไฟเลย
คือ
ไปเดี๋ยวเราไปดู นี่นะคะน้ำก็
จะกินปลาอื่น
จะไหลไปตามนี้นะคะ โอ้ นี่นะคะก็ ดูท้องฟ้านะคะ เอฟ ซี เริ่มจะมาอีกแล้วนะคะพายุเข้านะคะนี่แบบแค่เบาๆนะคะแค่เบาๆแล้วเมื่อคืนนี้คือลมแรงมากนะคะลมแรงแล้วก็ต้นมันสำปะหลังนะคะใบสำปะหลังเมื่อเช้าเนี่ยใบบิดเบี้ยวแบบนี้เลยนะคะนี่บิดเบี้ยวแบบนี้นะคะ ใบมันพับเข้าเลยนะคะแต่นี่คือมันคืนตัวแล้วนะคะเพราะว่าเมื่อเช้ามานี่คือแบบใบมันมันพับเข้าหากันเลยนะคะก็ลมแรงมากนะคะเฟื่องนอนในบ้านน่ะเชื่อไหมคะ เอฟ ซี เฟื่องปูที่นอนเรียบร้อยแล้วกางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะคะก็กำลังจะนอนนะคะล้มตัวลงนอนได้ยินเสียง โอ้โหครืมครืมมานะคะแบบเสียงลมนะคะ เอฟ ซี แล้วฝนน่ะมันสาดทุกทั่วทิศเลย มันทุกทิศเลยนะคะเมื่อคืนนี้แบบโอ้น่ากลัวมากนะคะน่ากลัวนะคะ เห็นพายุอย่างนี้ก็คิดถึงบ้านนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าอะไรนะคะ เราก็ห่วงบ้านนะคะเนาะก็มีพ่อบ้านอยู่นะคะ แล้วก็พี่สาวนะคะเฟื่องก็ห่วงนะคะ ตอนนี้พี่น้องยูทูบเบอร์เราก็ออกมาดูนะคะ ปลาออกมานะคะเนาะปลาออกมา นี่นะคะก็จริงๆก็ปลาออกมาจากสระนั่นแหละนะคะ ก็มันเหมือนแบบปลานะถ้าเขาได้น้ำใหม่นะคะ น้ำฝนใหม่เขาก็จะออกมาเล่นนะคะก็จะออกมาเล่นนะคะ นี่พี่น้องยูทูบเบอร์เราก็พากันสนุกสนานนะคะนี่นะคะ สนุกสนานกัน นี่นะคะ
เหมือนเดิม
ไปเอาไปปล่อยในสระเหมือนเดิม อ่ะไปปล่อยในสระไหน
เดิมไม่ใช่เหรอ
ก็จะกินปลาตรงอีก
อ๋อเหรอ
ไม่ได้เหมือนเดิม
อ่ะงั้น อ่ะงั้นไปให้เขาไปตามธรรมชาตินะคะเนาะ
เอ้าอุตส่าห์วิ่งกันเหนื่อย จะปล่อยมัน
น้องเมย์
วัดขนาด เพราะว่าเรามาลง
ตอนแรกเห็นเห็นแล้วตกใจไหม
ถ้าเห็นแบบเยอะๆอ่ะ ถ้าเห็นแบบเยอะๆคงจะตกใจมากเลยนะ
พี่แอน ปลามันจะกัดไหมจะได้จับ
<laughs>
อะไรนะขี้มันที่มือ
อันอันนั้นปลาดุกค่ะ ปลาดุกเขาเรียกอะไรแง่งแง่งปลาดุก
ก็ยังก็ต้องถามดูก่อน
ใช่
ถ้าไปจับโดนปลาดุกนี่เรียบร้อยเลยร้องก้างเลยนะ
ก็จะหัวขวัญจะแล้ว
เห็นมันพยายามว่ายทวนน้ำ
มันว่ายขึ้นหรือมันว่ายลง
มันว่ายขึ้น
อ้าว
อ๋อ
เฮ้ย
มาทางนี้มาทางนี้
มันจะขึ้น
มันจะขึ้น
มันจะขึ้นมันว่ายทวนน้ำอืม
มันไม่ไป
ก็เลยคิดว่ามันอยากจะกลับไปที่เดิม
โอ้
ก็เลยช่วยมันขึ้นมา
มันเป็นอย่างนี้ถ้าปลาช่อนอ่ะเขาจะเขาจะว่ายทวนน้ำขึ้นหา
หาน้ำแหล่งน้ำแหล่งน้ำใหญ่
คือช่วงนี้น่ะช่วงปลาขึ้น
ใช่
มันจะวิ่งทวนน้ำ
เอามันไป
เขาเพื่อที่จะหาน้ำใหม่ เพื่อที่จะหาน้ำใหม่แล้วก็เป็นน้ำที่แหล่งน้ำเยอะ
ไปเลยอีโตนมันมันอุตส่าห์ไปหอดผีเลยเอามามันไม่ซะ
เอามานี่
มันอุตส่าห์ทวนน้ำมาตั้งไกล เอาไปปล่อยที่เดิมซะงั้น โอ้ย
ทวนน้ำขึ้นมาใหม่
เดี๋ยวมันทวนน้ำขึ้นมาใหม่
เอามาเอามามันทวนน้ำมันไม่ได้ลง
ปลายัง
ทวนน้ำ
ใช่ มันจะทวนไปหาน้ำใหม่
ปลามันกำลังขึ้น ปลาขาขึ้น ไม่ใช่ปลาขาลง
มันมันไม่ได้ลอยมาอย่างนี้เมื่อกี้นะเขาเขาจับมันมันวิ่งขึ้น
อืม มันทวนน้ำ
คือหน้านี้หน้าปลาขึ้น
คนละอีโตน
ไม่ใช่หน้า
มันจะไปหาน้ำใหม่ มันจะไปหาน้ำใหม่ แสดงว่ามันมาจากนาเนาะ
มันก็คงจะงงเอ้าพวกนี้มันเจ็บอย่างกูวะขึ้นมาตั้งไกลมันต้องไปปล่อยมันเอา
ปลาพูดได้มันจะถามว่านี่คอนเทนต์อะไร
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เคยได้ยินเรื่องเล่าไหม
ว่า
มีคนเดี๋ยวเดี๋ยวเราไป อ๋อเมื่อกี้เราจะไปปลาไปปล่อยที่นู่นใช่ไหม
ใช่
เราแต่เมย์บอกว่าเห็นปลามันว่ายทวนน้ำ
ใช่
แล้วทีนี้เราก็ เอาปลาเนี่ยเดินไปจะไปปล่อยที่เก่า มันทำให้นึกถึงอะไรนะ เออ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
อุ้ยปลาไม่มี
อ้าว
เมื่อกี้เมย์เห็นเห็นปลาใช่ไหม
ใช่
เห็นปลามันว่ายทวนน้ำขึ้นมา
ใช่ มันว่ายทวนน้ำก็เลยคิดว่ามันจะกลับไปหาบ่อน้ำ
อ๋อ หาบ่อ
ก็เลยพยายามจะจับมันไปปล่อยที่บ่อน้ำ
แล้วเราก็เลยจับมัน
แล้วทุกคนก็เอาไปปล่อยตรง
เออปล่อย เคยเคยได้ยินเรื่องตลกไหมแบบว่าคนตาบอดอ่ะ ที่เราจูงคนตาบอดไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วทีนี้จริงๆเขาจะเข้า
เขาจะเข้า
ที่เดิม
เขาจะมาอีกฝั่งนึง
เออ ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละเราเราฟังตั้งนาน
ครับสรุปปลานี้จะทำยังไงกับเขาดีครับ
เอาไปปล่อยที่สระ
ความมุ่งหมายของแม่
เห็นครั้งแรกคือมันพยายามว่ายไปทางนี้
อ๋อ ทวนน้ำ
ค่ะว่ายทวนน้ำไป
เมย์ก็เลยคิดว่าเมย์จะเอาไปปล่อยตรงบ่อ
นี่นะคะ
ดีนี่
แต่ทุกคนก็จะเอาไปปล่อยตรง
นี่นะคะที่จะเอาไปปล่อยตรงนี้นะคะ
มันอยากโต้ขึ้นอ่ะดูท่า
เราอยากโต้
ใช่
ไม่มันเป็นธรรมชาติของปลาส่วนใหญ่มันจะว่ายทวนน้ำแบบนั้น
จริงๆปลาเนี่ยมันไม่ได้ออกมาจากสระมันขึ้นมาจากหนองน้ำแล้วมันปลามันจะขึ้นมาจากหนองน้ำตามกระแสน้ำไปเรื่อยๆเขาจะไปหา
อยากไปอยู่น้ำใหม่
ใช่ค่ะ
แหล่งแหล่งเขาเรียกว่าแหล่ง
แหล่งน้ำใหม่
ต้นน้ำอะ
ใช่ต้นน้
ไปหาต้นน้ำ
ไปท้ายซอยเลยไหมท้ายท้ายนา
ผมเห็นแล้วผมสงสารมันมากเลย
เดี๋ยวเราจะพาไปปล่อย
ปล่อยที่นา
ไปปล่อยที่สระพี่เมย์นะพี่นะ
สงสารทวนน้ำมาถึงตรงนี้
ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
มันก็คงจะอะไร
ฝากถือแป๊บนึง
ไม่ไปปล่อยพี่เมย์ไอ้นั่นน่ะสระคุณเมย์น่ะ
หน้าที่ต่อ
จะกินดีกาแฟด้วยครับ
ไปปล่อยที่ ท้าย สระก็ได้
มันจะใกล้กัน
แล้วก็บอกมันด้วยว่านั่นน่ะสุดทางแล้ว
ไม่ต้อง
ต้องว่ายไปอีก
ไม่ต้องบืนอีกแล้ว
ไปกระสวนยางแล้วแบบนี้
แล้วแล้วสุดท้ายก็บอกว่ามาหาเพื่อนอยู่ตรงนี้
นี่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นตุเป็นตะมากเลยนะท่านผู้ชม
สงสารปลาตัวนี้มากเลย
มันก็คงจะงงอะไร
มันมีมันมีแบบนึงนะเมย์ มันโดนพัดไปอ่ะแต่ว่ามันพัดไปแบบถอยหลังไง
แต่เกียร์ผิดหรือเปล่า
ปลาเขาอยากให้เราได้เป็ดนาที
แล้วดู
ไปเก็บ
อ่ะดูตะกร้า ตะกร้าแบบใหญ่มาก
ตกใจนึกว่าปลาตัวเท่าขาเนาะ
ไม่กัปตัน ถาม ว่าพี่เมย์ตัวเท่าไหนเมย์ก็บอกว่าอ๋อตัวเท่าฝ่ามือ
ฝ่ามือ
กัปตัน
ต้องใหญ่นะ
เมย์ก็เลยบอกว่าอ๋อฝ่ามือแต่ว่ามันผอมเท่าครึ่งฝ่ามือ
อันนี้เป็นคนต้นเรื่อง
น้องเมย์เป็นคนต้นเรื่อง อ่ะโอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปขำๆกันนะคะ ก็ นี่นะคะก็สำสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ นี่นะคะ อย่าลืม ที พี Coffee ที พี Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ สวัสดีค่ะ